มุกนี้ไม่รอดพระปลอม บวชเองสึกเองถูกสำนักพุทธบุกจับขณะออกบิณฑบาตขณะที่เจ้าตัวอ้าง ไม่ได้เป็นพระเป็นแค่สามเณร จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้มีการเผยแพร่โพสต์คลิปเหตุการณ์บริเวณซอยแจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด สิบเก้า ขณะที่พระปลอมซ้อนรถวินจักรยานยนต์ กลับจากบิณฑบาตแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ก่อนจะแวะลงจากรถจักรยานยนต์เดินเข้าไปในป่าข้างทางเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะซ้อนท้ายรถวินจักรยานยนต์ออกไปพร้อมระบุข้อความว่าทำอย่างไรได้บ้างกับคนพวกนี้ พระแปลงร่างได้เช้าบวชสายสายสึกใต้สะพาน ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชีวินอภิบาลบุญชัย ผอ.สำนักพุทธศาสนา จังหวัดนนทบุรี ได้ลงพื้นที่ตลาดกรมที่ดินเมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ดพบชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ยืนถือบาตรอยู่ภายในตลาด โดยมีญาติโยมนำข้าวสารอาหารแห้งมาใส่บาตรจำนวนมากก้มกราบไหว้พระองค์ดังกล่าว จึงได้แสดงตัวเพื่อตรวจสอบพระองค์ดังกล่าวว่า เป็นพระปลอม หรือไม่พร้อมได้เชิญตัวพระองค์ดังกล่าวมาที่วัดบ่อ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เพื่อตรวจสอบว่าเป็นพระอยู่สังกัดไหน จากนั้นทางพระครูกิจเขมาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดหงส์ทองได้เปิดคลิปให้ดูว่าพระที่ลงในโลกโซเชียลเป็นบุคคลในคลิปหรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าในคลิปที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้ว เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นภาพของตนจริงออ้างว่าไม่ได้เป็นพระเป็นเพียงแค่สามเณรชื่อสามเณรสุรพลอายุ หกสิบหก ปีจากการตรวจสอบพบว่ามีความผิดแต่งกายคล้ายพระสงฆ์จึงได้ดำเนินการจับสึก และได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดเพื่อนำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนายชีวินอภิบาลบุญชัยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าวันนี้ ตนมาร่วมกับคณะสงฆ์และพระวิญญาธิการ เพื่อดำเนินการจับตัวผู้แต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์มาส่งที่สภ.ปากเกร็ดเพื่อแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ ซึ่งพนักงานสอบสวนจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้อยากฝากถึงประชาชนที่แต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ว่า ให้พึงสังวรว่าเราควรให้เกียรติพระพุทธศาสนา และรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับประเทศไทยเพราะทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียต่อพระพุทธศาสนาของเรา ทางด้านพระใบดีกาจันโกวิโท พระวิญญาธิการประจำจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ก่อเหตุแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์มาที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดพร้อมตรวจสอบประวัติว่าเคยก่อเหตุในลักษณะนี้ หรือไม่ซึ่งผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นพระจริงจึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไป